สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาเจียวกระเทียมก่อนฮะ จะทำกุ้งกระเทียมพริกไทยนะครับเจียวกระเทียมเอาไว้โรย ตอนกุ้งกระเทียมพริกไทยเสร็จนะครับ
เสร็จ เผ็ดพอ
พอได้กระเทียมนี้เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะไปทำ ไปผัดกุ้งกระเทียมกันครับ ใช้กระเทียมอีกส่วนนึงนะฮะ กระเทียมจีนเจ็ดกระเทียมจีนเจ็ดกีบแล้วก็พริกไทยยี่สิบเม็ดครับ จุดเตาแล้วนะครับ น้ำมันรำข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เสียบเองป่ะ
เปล่า เดี๋ยวไม่เอา นี่เราเสียบมาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
นานแล้ว
แสดงว่าเมื่อเช้านี้แน่เลยเพราะว่า ออกมาแล้วเสียบเลย
เดือน เดือนกรกฎา
ให้อ้วนไปดูตอน ตอนท้ายอ่ะ สนุกกับตอนท้ายอ่ะ
อ๋อแสนรักเหรอ
เออ
ต้องเขาดูไม่ได้ปล่อย โอ้ยนี่น้ำมันหอยด้วยนะ
ใช่
ไปเอามาจากร้านโน้นน่ะ
อืม เอาแค่พอกุ้งสะดุ้งสะดุ้งนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนชาซีอิ๊ว เอ่อไม่ใช่นะฮะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับ กุ้งเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราตักกุ้งขึ้นก่อนนะฮะ แล้วค่อย น้ำกระเทียมซอสกระเทียมพริกไทย ในกระทะค่อยราดอีกที แล้วก็โรยกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็ผักชีโรยหน้านะฮะ เป็นอันเสร็จครับ รสชาติได้แล้วครับ ไม่ต้องชิมแล้วนะฮะ กุ้งประมาณสิบตัว อืมอร่อยแล้วครับ ดับไฟนะครับ <coughs> ก็ฉุนนะ ครับเนี่ยราดราดลงไปเลยครับน้ำซอส ติดกระทะก็ไม่เป็นไรนะฮะ โรยกระเทียมเจียวนะครับ ที่เราเจียวเมื่อกี้นี่ครับ กระเทียมเจียวโรยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ผักชีโรยหน้าอีกทีนึงครับ ผักชีโรยหน้าครับ เสร็จแล้วครับ กุ้งกระเทียมพริกไทยนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ